มาตัดฟืนอีกแล้วครับ เมื่อกี้ช่วงบ่าย ก็ตัดไปรอบหนึ่งแล้ว แล้วก็รับหลานวายุไปโรงเรียน โอ้ รับหลานวายุเลิกเรียนแล้วก็กลับมา ตัดอีก เหลือไม่เยอะหรอก แต่ท่อนไม้มันใหญ่เนาะ ไม้สะเดาเนี่ยครับ มันเลื่อยไปก็ ยางมันติดเลื่อยครับ ยางมันติดเลื่อย ทำให้มันฝืด เลื่อยฝืดเนาะ แช่น้ำไว้ก่อน ใส่เบ็ดไว้หลังหนึ่ง ใส่เบ็ดไว้หลังหนึ่ง นี่ เหยื่อหอย ใส่หอยไว้ เผื่อว่าจะฟลุกเนาะ ปลาช่อน <laughs> ปลาช่อนปลากดปลาอะไรก็เอาเนาะ ทำติด เนี่ย ยางมันติดเนี่ย ยางมันติดแบบนี้แหละ เราไม่ได้หยอดน้ำนะ เวลาเลื่อย ขออนุญาตถอนไม้หน่อยครับ ถ้าไม้มะขามก็ค่อยยังชั่วหน่อย ไม้มะขาม แต่ไม้สะเดามันติด เริ่มออกแล้ว ฟันถี่เกินไป ถ้าฟันห่างๆ ค่อยน่าจะใช้ได้ ฟันห่างๆ เดี๋ยวขออนุญาตถอนไม้ก่อนครับ เสร็จไหม ค่ำแล้ว ใช้ชีวิตแบบลูกทุ่ง เก็บฟืน เก็บไม้ฟืนเนาะ เผาถ่าน เราลุ้นกันเบ็ดมันจะติดไหม มืดค่ำแล้วครับ FC ทุกคน มืดค่ำแล้วเนาะ กลับบ้านแล้ว บ้านแล้ว ดูเบ็ดก่อน คือบ่ มีอะไรดึงบ่ เหยื่อหมดแล้วมั้ง ใช่เหรอ เหยื่อยังอยู่ ไม่มีอะไรกิน อันนี้แหละ ถ้ามันติดก็ได้ ถ้าไม่ติดก็ไม่ได้ เบ็ดโฟม พรุ่งนี้เช้าก็จะส่งหลานวายุไปโรงเรียนแล้วก็กลับมาตัดเพิ่มเนาะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ รถนา เจ้าของนา